สวัสดีครับเต่าเตะแขวเตะแองนุ่มสามทิดชาแนลไม่เราครับ ครับวันนี้ก็มาพบมาพอกับสามทิดช่วงเที่ยงๆครับอยู่พี่ครับอยู่หน้าพ่อลุงอยู่ป่าอย่างพี่น้องครับมาหาลุงหยัดครับ เอาก่อนอื่นเบิ่งแดดก่อนพี่น้องแดดตอนเที่ยงนี่ นี่ครับแดดตอนเที่ยง อุ้ยมื้อนี้สุดๆเลยครับแดดนี่สุดๆเลย ขี้ฟ้าก็มี รอบๆแต่ว่าอยู่ บ้านสามทิดนี่แจ้งเลยครับขี้ฟ้าบ่มีแดดอุ้ยบ่ต้องห่วงพี่น้องเบิ่งมันดู อันนี้มันของลุงหยัดครับ ตายเมื่อเราพี่น้องคุณดู มันนี่ถือว่าเป็นมันที่เป็นพืชที่ทน แดดทนแรงคักเราเด้ครับ นี่ยังตายเลยครับเบิ่งดู อีหยังกัดอยู่บ่ไหวครับพันฮ้อนปานนี้ นี่ครับบริเวณรอบๆเป็นไร่นะครับเป็นไร่เพิ่นก็มีบ้านสวนบ้านหยังนี่แหละนี่ ป่าอย่างของพ่อลุงครับพ่อลุงก็ซึ่งเป็นพ่อลุงใหญ่ครับพ่อลุง ของลุงหยัดนี่แหละ ของป้าหอมนี่แหละ นี่ป่าอย่างเพิ่น หลายป่าอยู่ครับหลายหลายหม่องอยู่ให้เพิ่นอยู่นี่พูน อยู่ข้างล่างพุ่นสิเป็นคอกหมูเนาะครับ คอกหมูอยู่พุ่นเดี๋ยวมีโอกาสสิลงไปเบิ่งอยู่ แต่ตอนนี้มันฮ้อนครับลงไปบ่ได้ดอกแต่ว่าสิกินเขาก่อน เย็นดีครับเย็นดีป้าอย่างเราก็เริ่มกรีดแล้วละครับนี่ได้หลายมีดแล้ว ก็ หลานเพิ่นนี่แหละครับหลานเคยเพิ่นนี่ครับมาเฝ้าให้ น้ำในก็สะดวกสบายครับฟืนไฟก็ ฮอดแล้ว นี่ครับน้ำเพิ่น ทางน้ำทางหยัง ปลูกเพิ่นปลูกหลายอย่าง เพิ่นก็เป็นข้าราชการเกษียณนะครับเป็นครูครับเป็นครูเป็นผอ.นะครับเกษียณ เพิ่นเกษียณแล้ว กอไผ่เพิ่นปลูกหลายโพด ตามที่กระบอกเพิ่นอยู่ว่าพ่อลุงจะปลูกหลายๆมันกินบ่ทันดอก ยามเฮาออกมันก็ออกยาก เพิ่นก็ปลูกแซมไว้เนาะครับเพราะว่าเวลาเพิ่นเอาต้นยางออกต้นพวกนี้ก็สิใหญ่พอดี หลายอยู่ครับที่เพิ่นอยู่พุ่นกับนี่ที่ว่างๆอยู่พุ่น ปลูกต้นพร้าวปลูกหยัง หกแน่จังน้อยนะครับมันอยู่น้ำไห้น้ำ บ้านสวนเนาะครับ ตามทิศตอนตามทิศว่าอยู่บ้านใหม่ๆป้าอย่างทุกมีหน่อยๆเลยครับ เคยมากู้มันอยู่เพิ่นปลูกมันแซม น้ำร่องป้าอย่างเนี่ย ไปเบิ้งลุงหยาเทนยังกินมานี่ บาลาเป็ดครับ เพิ่นว่าลาบเป็ดลาบเป็ด กีฬากับผมมาน้ำดอก ตัวสามทิศ
ลาบเป็ด
นี่เพิ่นซับแล้วเรือตั้งแต่เสียวไปล้วน
หัวท่าดี
เครื่องในก็หั่นแล้วต้มแล้วอันนี้หัวท่าบีครับ
ต้ม
ผีต้มเปิดมั้งดู เดือดแล้วแต่ว่าให้มันเปื่อยหน่อยก่อนเป็ดมันค่อนข้างสีมีอายุจังหน่อย ขนนี่ถ้าแม่นสมัยตะกี้เขาขายได้เลยเนาะขนเป็ด มีคนมาซื้อเลยครับตะกี้ มันดูขนาดไก่ยังบ่เป็นตะอยู่เลยครับ ไก่บ้านไก่ป่ามาอยู่น้ำผล
สภาพอากาศมันโหดร้ายเหลือเกิน
ทิศหลาบ่มาตัว3ทิศ3ทิศทาตั้งเป็นชั่วโมง ไปนำมาหาอยู่ หน้าพุ่นก็ว่าเฝ้าป่าพนักงานคนมาลักป่ามันนะพี่น้องไปมาลัก ย่ำเวียงย่ำเวียนนี่มันลักมันยังมาทำว่าป่าซื่อๆ จะให้ไม่กินลาบเป็ดน้ำเป็ด3ตัวพุ่นเดียว ครับสวัสดีจ้ายังสวัสดีจ้าก่อน สวยสวยเอาสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อน
จ้าสวย
จ้าสวยๆก่อนเร็ว
จ้าให้ตัดเต้าแม่
จ้าก่อนจ้าสวยๆจ้าสวยๆใส่กล้องก่อนเร็ว1 2 3เขินกล้อง
บ่มี
จับไม่ไปโดนอะไร เข้าไปจับมากันเลยครับมากัน
ไม่ใช่ เนี่ยเอาดิค่ะ
หมากม่อน เอา ให้ร้านเฮ็ด ร่วนก่อน จังมากินมาอยากน้ำกัน เอาร้านกำลังล้วนเดี๋ยวกระเทียมเราก็ล้วนเฮ็ดสูตรอัน สูตรวัยรุ่นครับว่ามันสูตรโบราณ สูตรวัยรุ่น ล้วน หนังล้วนเครื่องใน ใส่กับเกี่ยวกระเทียมครับ เดี๋ยวนี้มันก็เที่ยงกว่าแล้วครับที่บ้านเรา30ก็เริ่มหิวของแล้ว ข้าจะไป ทาที่ละ เอาน้ำมันกี้ใส่คือบ่อน้ำในหม้อ
น้ำแดง
อย่างก็บ่เป็นหยัง
ต้องใส่มะขามแม่พร้อม
มันแดงเลยที่กำมัน มีตาก็แดง
ไปให้เขา ล้วนเนื้อมันสุกก่อนแล้วก็สิเฮ็ดมันเย็นซะก่อนครับจังสิปรุง ขามันเย็นก่อนเนาะ
กำมันเที่ยงมือ
ลุงยัดว่าห้องท้องก่อนครับกินตำฮุงก่อน ซ้ำซ่าไอ้เนื้อเป็ดมันเย็นเนาะครับบ่อยากปรุงมันร้อนๆเดี๋ยวมันสิ บ่แซ่บ ใจเย็นๆกินลาบเป็ดต้องเย็นๆๆเอามากินตำฮุงก่อนพี่น้องนี่กินตำฮุงตำฮุงฮ้อนท้อง
ตำบักหุ่งนี่แซ่บก็ร้านค้า
ถ้าเฮากินเขากับตำฮุงมันสิกินตำฮุงบ่ได้ครับ มาพี่น้องมากินตำฮุง ทอด หนังงัว เฮ็ดเองครับหนังงัวนี่เฮ็ดเอง เบิ่งดูครับผักหวานขนาดหดอยู่ในหุ่มกะค้างยังเหี่ยวนี่เดี๋ยวสิเก็บไปกินกับตำฮุงครับนี่ ลุงยันว่าเก็บไปกินกับตำฮุงเนี่ย กินสดก็ได้ลวกก็ได้ครับนี่ผักหวานมีอยู่3-4ต้น กูดะ ยอดผักหวานครับ นี่ต้นหนึ่งใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ
ผมก็ต้องใส่อยู่บ้านกันนวลนี่ก็งามละมัน ไถทีมปลูกไม้ ฝนตกเลงมานี่ เบ้าแล้วมันพอใส่
เขาปลูกพานแรงแห้งโพดปลูกไม้รดเขามีเครื่องไม้เครื่องมือมันบ่ยากหรอก ลุงยัดว่าสิไทยถิ่มปลูกไม้ป่ะนะให้ฝนลงมาก่อน มันปลูกพานแรงแห้งโพดแล้ววะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ50 50นี่แหละมันบ่คุ้มพี่น้องเพราะว่าทีนี่มันบ่แม่นทีเพิ่นเนาะเพิ่นเซา
เกิดเต็มร้อยก็คักดิน
มันเกิดหมดเลยเด้ครับตอนมันเกิด บัดนี้มันมาตายแรง
คุณนอนซ้อนเนาะ
ปีของหันมันได้ดีอยู่เซาเพิ่นครับที่ประมาณที่อยู่นี่ประมาณ5-6ไร่ เอาเก็บผักหวานไปให้ลุงยัด
มาพวกไว้ไหมล่ะมาพวกว่าจำคุ้งแม่นี่
กินครับ ตำบักหุ่งก่อนครับนี่ เอาร้านก็เริ่มมานี่แล้ว เฮ็ดแซ่บๆเด้อ อันนี้
เปิดนึงอยู่
เริ่มปรุงแล้ว
กี้หัวครับกี้หัว เพราะมันย่างดอกกี้
เรียกว่า
เริ่มปรุงแล้วครับโอ้ยฮ้อนแห้ง สูตรใดของเขาบ่สูตรวัยรุ่นสูตรวัยรุ่น
ไหนแม่ดูสิ
ไปเดี๋ยวจังมาอยากมากินน้ำกันพี่น้องพุ่นละหาใส่ปลาเขาพุ่นละ
มาขับไปคือ
มาครับมาวันนี้มาแล้วต้มกับมาแล้วนี่ อำลุงยัดใส่เลือด
ลาบแม่
ก็กำลังสิแบ่งครับ
เอา
ที่ผักเขาผักขี้นินผักขี้นินผักขี้นินเผาผักขี้นินย่าง
เดี๋ยว
โอ้สามทิศอิ่มตำหูเพิ่นเอาตำหูมาขาก่อน กินลาบเป็ดน้ำเพิ่นได้บุบุ
ได้
มาพี่น้องมา
ครับ
มากินข้าวน้ำกันครับ กินอยู่ตรงไหนตรงหน้ากินง่ายๆครับแซ่บๆน้ำกัน
ก็หน่อยยังมา เว้ยจ้ะ
มาครับพี่น้องกินข้าววันนี้ บายแล้วบายแล้วหิวแล้วหิวแห้งแล้ว
เอา
เพิ่นเอาตำหูมาขา
เทิงฮ้อนอันนั้นเทิง
อำเป็ดอำเป็ด
ได้กิน เกิดมาพีกเลย
โอ้แซ่บของเขาตลอด สูตรวัยรุ่น
มันขมจริงมาก ใส่ขมผมเลย จะดีน้ำ
หัวท่าบี อันนั้นขมบ่
นี่มึงด้วย
อันนี้ขม
สดดูสดดู
อันนั้นบักแหลมันบ่ใส่
สูตรขม ใส่บีครับนี่ มาว่างผิวไปยังเนี่ย พักเออ
ผมว่า ต้มเป็นคนแต่อยากกินพี่ มันถึงกันมาทุกคน
มันก็พังให้พักกาดเว้ย
ครับ
อยากกินเขา
เมืองกันบางอย่างพาไปลงน้ำหน้าลุงยัด
ยอดง่ายเนาะ
ฮอด
สะใส่ให้เราละ
แป้งก็ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวหนังลาไต
นี่ปลาธรรมชาติเนาะ
มันเป็น
ปอยังอยู่
เราเป็นแต่บ้านก็สาเทิงมันของว่า
โอ้ ต้มกระจับอยู่ แต่ถ้ามาลงคู่จังไร
โอ้
อยากกิน มันมาต้มมาก่อน
ตับมันเหนื่อยเลยนะ
เพื่อนที่ลามามันก็ว่ามาพี่น้อง จักว่าอย่างนี้ยัง อยากจะน้ำปลาเป่าปลาเขานะ
ต่อไป
คนนี้มาละ
เขาทำอะไร
โอ้โห
ปุ๊บได้ปั๊บเดี๋ยวไม่ทำไม
ผมสั่งไม่เท่า
มันก็คือประตูอะ ที่ปล่อยจมมาขึ้น พัดลมกับนั่น ไม่กับว่าพ่ออยากกับว่าเย็น เฮ้ยมันเลยเฮ้ยมือเที่ยวไปอะไรมันคนนั้นว่านั่นไปอะไรเนี่ย
เป็ดยังจะตู่
นี่ใหญ่ยังนี่เปิดความกันไปเลยใช่ไหมพ่อ
ฮะ
เพื่อนจะเพื่อนทำ
เป็ดยังจะตู่
นั่งซี่ตัว
แล้วเทศกาลเขาก็ต้องมาดู
เมื่อนั้นมาแปะมาเด้ กินมามือทั่วหาไป
ซี่ตัว รับซี่ตัว
ลูกยังเห็นความมุ่งมั่น
มันยืนตรงนี้เลยนะ
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องอิ่มแล้ว ปลาหอมเก็บเมียนแล้วครับเนี่ย แซ่บแซ่บพี่น้องทั้งกินทั้งฮ้อนเอ้ยฮ้อนกับฮ้อนอุบัติร่วมมาว่ามันไฟ ลาบเป็ดอ่ำเป็ดมื้อนี้ เดี๋ยวจังน้อยสิลงไปเบิ่งคอกหมู ของลุงยัดอยู่เพิ่นเอาหมูมาลงครับ เดี๋ยวสามทิศสิพาพี่น้องไปเบิ่งคอกหมู เอาครับบรรยากาศมื้อนี้กินข้าวกินน้ำอยู่หน้าลุงยัดกินข้าวลาบเป็ดอ่ำเป็ดเสียวไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคอกหมูแล้วครับ
มันนึงกับบ้าน
เอาครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนแล้วครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็ลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิศสิพาพี่พาน้องไปยังกันยังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ